สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป๋าเบนช์เรซซิ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาดูตัว CBR 150R 150R นะครับ ตัว 2019 ฮะ ทำเอง ตัวนี้ทำเองแต่คือ ที่บ้านผมมีแค่นี้ ผมก็เลยทำแบบคอใส่แบบ slip-on ไปเลย แต่ก็เอาเชือกก็เอาตัวของ AVF 100 มาตัวนี้ คล้ายๆกัน ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยก็คือแค่ถอดแต่ตัวของเดิมออกมา มันเป็น จริงๆ มันไอตัวท่อเนี่ยมันเป็นของนิ้วถ้าจำไม่ผิดมันเป็นนิ้ว 3หรือนิ้ว2เนี่ยแหละ ก็เลยเอามาปุ๊บ แล้วตรงนี้มันจะเป็นคอของนิ้ว5ตรงนี้นะ คอนิ้ว5ก็คือตัวกระป๋องเนี่ยมันเป็นกระป๋องของ MSX เอาปลายของรถยนต์มาใส่ ปลายรถยนต์นะมันจะพอดี ปลายแต่ถ้าจะให้เรียกก็คือกระป๋องนี่มันเป็นกระป๋อง SC มันจะสั้นอยู่แค่นี้ แต่ของผมเอามายืดกระบอกมันอีกหน่อยนึง เห็นปะจะมายืดกระบอก แล้วยังไม่ได้ทำตัวยึดนี้นะครับ เห็นนะครับ ตัวยึดนี้ยังไม่ได้ทำเสริม อันนี้เพิ่งขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นปะรอยเชื่อมยังมีอยู่ เพราะว่าผมใช้วิธีการดัดด้วยมือ ก็คือตัดและตัดมาแบบเกือบสุดใช่ไหม แล้วก็ ใช้วิธีการแบบหักอะหักท่อเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ แต่ผมโฟกัสให้ เห็นไหมครับ รอยเชื่อม อันนี้ผมให้เก็บให้ ให้เขาเก็บให้ อันนี้มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นปะ มันจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ ไส้เหล็กนะครับ หนา2มิล เจาะรูแค่10เจาะรู3แถว3แถว4รูนะ เอาละครับ จะเปิดแล้วนะ อันนี้คือเปิดสวิตช์ละ ปั๊มติ๊กดับแล้ว โอเค แล้วก็ ตามที่เห็นนะ ดูนะข้อมือ เดี๋ยวให้ดูรอบ เดี๋ยวให้ดูรอบ เดี๋ยวรถเขาผ่านมาก่อน เดี๋ยวรถเขาผ่านมาก่อน ได้ป่ะครับ แค่กระแทกมือนะ กระแทกมือเล็กน้อย เดี๋ยว อ่ะ ตัดสักหนึ่งรอบ ฟังชัดๆนะ พอ งั้น อ่ะ ให้ดูตัวเต็ม โอเคนะครับ บ๊ายบาย